สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะคะ กับรายการนี่ดาวเองค่ะ รายการอาหารเพื่อสุขภาพในสไตล์ Low Carbohydrate and High Fat ค่ะ วันนี้เราก็มีเมนูที่ง่ายแสนง่าย เป็นการผสมและประสานนะคะ ระหว่างเนื้อสัตว์ที่เป็นวัตถุดิบหลักของเรานะคะ กับน้ำจิ้มค่ะ แต่เราเนี่ยจะไม่ทำเขาแยกกัน แต่เราจะผสมลงไปในคราวเดียวกันเลย เดี๋ยวไปดูนะคะว่าเมนูของเราในวันนี้คือเมนูอะไร
เมนูของเราในวันนี้ก็คือเมนูหมูสามชั้นหมักในซอสน้ำจิ้มค่ะ แต่ก่อนจะไปรับชมนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ที่ช่อง I am Dao หรือนี่ดาวเองเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ วัตถุดิบและส่วนผสม หมูสามชั้นค่ะ แล้วก็เอาหนังขอบที่เป็นข้างบนแข็งๆเนี่ยเฉือนออกเรียบร้อยแล้วนะคะ น้ำมะขามเปียกค่ะ อันนี้อาจจะใช้แบบสำเร็จรูปหรือว่าบีบที่เป็นคั้นมาเองก็ได้นะคะ อิริทริทอล น้ำปลา เกลือ พริกป่นค่ะ ขั้นตอนและวิธีการหมักนะคะลำดับแรกเลยนะคะ หลังจากที่เราเฉือนเอาตัวหนังที่มันแข็งๆของหมูสามชั้นออกเรียบร้อยแล้ว เราก็เอาส้อมค่ะ จิ้มไปที่เนื้อหมูสามชั้นของเราเลยนะคะ เพื่อให้น้ำซอสเนี่ยซึมเข้าไปในเนื้อหมูสามชั้นเนี่ยนะคะ ให้มากที่สุดเลยนะคะ ซึ่งบางคนเนี่ยอาจจะบอกว่าน้ำในหมูเนี่ยมันหายไป ก็ต้องยอมรับส่วนหนึ่งว่าน้ำที่อยู่ในตัวหมูความหวานของมันเนี่ยจะหายไปเพราะเราเอาส้อมจิ้มก็จริง แต่เราจะเอาน้ำจิ้มของเราเนี่ยค่ะ ใส่ลงไปทดแทนนะคะ เมื่อจิ้มเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็พักไว้ก่อน เราก็มาทำน้ำซอสน้ำจิ้มกันค่ะ ใส่น้ำมะขามเปียกลงไปนะคะ ตามด้วยน้ำปลา อิริทริทอล พริกป่น อันนี้เผ็ดมากเผ็ดน้อยแล้วแต่ เติมเกลือลงไปสักเล็กน้อย เคี่ยวส่วนผสมทั้งหมดนะคะ ให้เข้ากันดีเลย อันนี้ก็เติมน้ำเปล่าอีกสักเล็กน้อย เพราะว่ามันจะรสชาติเผ็ดมากนะคะ ก็พอเมื่อดีแล้วก็ต้องพักทิ้งไว้ให้เย็นก่อน เมื่อพักทิ้งไว้เย็นแล้วนะคะ เราก็เอาซอสน้ำจิ้มที่ผสมเสร็จเรียบร้อยแล้วก็พักจนเย็นเนี่ยใส่ลงไปเลย แล้วก็หมักส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากัน แต่ระวังเผ็ดนะคะ ต้องใส่ถุงมือด้วยนะ หลังจากนั้นแล้วเนี่ยเราก็เอาแรปเนี่ยนะคะคุมไว้ก่อน เพราะว่าเวลาเราไปแช่ตู้เย็นเนี่ยน้ำมันจะถูกดูดด้วยความเย็นในตู้เย็นไปอยู่แล้วนะคะ ต้องคุมไว้นะคะ เมื่อพักทิ้งไว้ 2-3 ชั่วโมงนะคะ เราก็ เอาเนื้อหมูที่เราหมักไว้ค่ะ ลงไปใส่ในหม้ออบลมร้อน หรือจะเตาถ่านหรืออะไรก็ได้นะคะ ที่เรามีเนี่ย แต่อันนี้มันคือการประหยัดเวลาเท่านั้นเองนะคะ แต่ถ้าย่างด้วยเตาถ่านเนี่ย จะหอมกลิ่นเหมือนเราทานหมูปิ้งตอนเช้าๆเลยนะคะ เราก็หมักเสร็จด้านหนึ่งแล้วเนาะ เราก็เอาน้ำซอสที่เหลือเนี่ยนะคะ ทาลงไปอีกด้านหนึ่งที่เราพลิกเรียบร้อยแล้วนะคะ พอเพื่อให้ มันไม่แห้งเกินไป เพราะว่าเวลาเราอบหม้อลมร้อนเนี่ยจะน้ำในเนื้อสัตว์เนี่ยจะถูกดูดออกไป มันก็จะทำให้แห้งเพิ่มมากขึ้น เราก็ต้องใช้น้ำซอสน้ำจิ้มที่เหลือเนี่ยค่ะ ทาลงไปด้านที่1ด้านที่2นะคะ พลิกกลับลงไปเห็นไหมเนี่ยสี เนี่ยค่ะ สีเนี่ยมันเพราะมันถูกดูดไป เราก็ต้องทาให้เขาเนี่ยเกิดความชุ่มฉ่ำนะคะ ในตัวเนื้อสัตว์ของเรานะ หลังจากนั้นแล้วเราก็ อบอีกครั้งหนึ่งค่ะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วเห็นไหมคะ เนื้อชุ่มฉ่ำมาก แต่น้ำมันก็เยอะเหมือนกันนะคะ อันนี้น้ำมันที่มันออกมาจากที่ย่างเสร็จเรียบร้อยแล้ว เนี่ยเมื่อย่างเสร็จแล้วเนี่ยเราก็หั่นเป็นชิ้นนี่คะที่รับประทานน่ะน้ำจิ้มเนี่ยไม่จำเป็นต้องทำเพิ่มเติมเลย เพราะรสชาติเนี่ยเข้มข้นมาก เข้มข้นเนี่ยไม่ได้เกิดจากการที่เราใส่ส่วนผสมนะคะ ทุกอย่างเป็นจำนวนมากหรอกค่ะ แต่เกิดจากการที่เราเอาน้ำจิ้มของเราเนี่ยไปเคี่ยวให้ได้ที่ให้มีความงวดเพิ่มมากขึ้นเท่านั้นค่ะ รสชาติมันก็จะเข้มข้นไปในตัวเลย แต่ถ้าใครยังคิดว่า มันยังไม่เข้มข้นพอ เราก็สามารถที่จะทำน้ำจิ้มเนี่ยนะคะ แยกออกมาทานคู่กัน ตอนที่ทานคู่กับผักก็ได้ อันนี้ถ้าใครที่ชอบรสเข้มข้นหรือรสจัดมากกว่านี้ก็สามารถที่จะทำเพิ่มเติมได้เลยนะคะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เมนูที่ง่ายแสนง่ายนะคะ เมื่อรับประทานแล้วก็ขอให้ทุกคนมีสุขภาพดีร่างกายแข็งแรง จนกว่าจะพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ